สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านแม่ปางของเรานะคะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งอยู่ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสองนะคะ มีครูผู้สอนอยู่สี่ท่านนะคะ ผู้บริหารหนึ่ง นักเรียนอยู่แปดสิบห้าคนนะคะ เราก็จัดการเรียนการสอนเท่าที่ผ่านมาก็ใช้การเรียนการสอนหลายรูปแบบทั้งการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม แล้วก็ครูผู้สอนสอนด้วยตัวเอง หลังจากที่ได้รับความรู้จากที่ผู้บริหารได้ไปอบรมมาก็ได้มาประชุมชี้แจงให้กับครูในโรงเรียน ครูในโรงเรียนก็นำไปปรับใช้ในการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องของ ซี บี แอล นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วความรู้ของดิฉันก็เพิ่งได้รับความรู้จากผู้บริหารเนี่ยนะคะ แล้วก็ได้ศึกษาข้อมูลค้นคว้าบางส่วน ก็นำมาปรับใช้ในการเรียนการสอน ซึ่งจะเป็นการสอนที่ดีมากนะนักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
ค่ะสวัสดีค่ะนั่งลงค่ะ ค่ะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาของวิชากอท ซึ่งคราวที่แล้วเราก็เรียนไปในเรื่องของอาอาหารมาบ้างแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ครูก็จะมาสอนในเรื่องของอาหารหลักห้าหมู่ โดยที่ให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตที่ครูได้จัดเตรียมนะคะเราพิมพ์เว็บหัวข้อลงอาหารหลักห้าหมู่หรือยังคะอ่าเปิดดูเริ่มแล้วนะคะเป็นไงอ่าเปิดดูเลยค่ะอ่าให้นักเรียนบันทึกเลยนะคะว่าจากการสืบค้นเนี่ยเราได้รับความรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่มีอะไร แต่ละหมู่เนี่ย มี ประโยชน์อย่างไรนะคะ หลังจากที่ได้รับทราบนโยบายแล้วก็แนวทางปฏิบัติจากท่านผู้อำนวยการนะคะก็ได้มาดำเนินการ ในการปรับการเรียนการสอนของครูผู้สอนเองนะคะซึ่งฉันเองก็สอนในระดับชั้นป ห้า นะคะ นักเรียนของเราก็พื้นฐานเบื้องต้นก็ยังไม่ค่อย เก่งพอก็เนื่องจากว่าครูสอนคอมพิวเตอร์ไม่มีก็คือครูผู้สอนทุกท่านที่ สอน ก็จะต้อง สอนทางวิชาคอมพิวเตอร์คือทุกวิชานะคะทีนี้ในการจัดการเรียนการสอน ซี บี แอล หลังจากที่ผู้บริหารได้มาแนะนำแล้วก็ ก็ให้นักเรียนได้ใช้สืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต บางอย่างเรื่องต่างๆที่อยู่ในบทเรียน อาจจะมีแค่แต่นักเรียนได้สืบค้นทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ สามารถได้รับรู้เรื่องราวต่างๆมากมายนะคะ